เรามาดูทายาทออกวันนี้กันนะครับ วันนี้วันที่ 6 เมื่อวานออกแล้วฟองหนึ่ง A5 สายคูอ่างรำพึงรำพัน รอดทั้งสองฟองนะครับ สาย2กุกเรียกใส่กุกคูอ่างครับ ปลอดภัยดีนะครับ ไม่ใช่หัวจุกนะนี่ ขนติด